Pokemon พิกเซลมอนในใน mod Minecraft นะครับผม
จ้ะ อืม
วันนี้ก็อยู่กับน้องกะเพราอยู่กับเปรมอยู่กับอ้ำอยู่กับซันอยู่กับมาม่าต้มอยู่กับเบียร์อยู่กับพี่เป้
แม่งเยอะชิบหาย
โอเค
<laughs>
อยู่กับแมมโอเคครับผมก็วันนี้ part สามสิบเก้าเรามาเริ่มสร้างดินแดนใหม่ของเรากันดีกว่า
บับเบิ้ล อืม
ก็ตอนนี้พวกผมก็กำลังเขาเรียกอะไรนะ เริ่มสร้างดินแดนใหม่กัน แล้วก็มีน้องกะเพรามาเล่นด้วย แล้วก็พอดีว่า
ใช่
มันอยู่ใกล้ spawn มากเบยก็เลยแม่งทำแม่งตรงเนี้ยแหละ
ใช่ เขาเรียกว่าเดเลลมิดเดลมิดใช่ไหมพี่ดินแดนใหม่
เนรมิต
ไอ้กะเพราที่มีเออ
เนรมิต
กะเพราที่มี
เดรมิต
โอ้โหผมได้มาหา
เดี๋ยวกู
มาหาที่หน้าหาที่นี่ได้ไกลเหลือเกิน
เรื่อง
โอ้ยทำสู้นานหนึ่ง
ทรมานเหลือเกิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิดแล้วเฮ้ยอยู่ไหนเจ้าอยู่ไหน
มันมีมันมี Pokemon ตัวหนึ่งครับ เป็น Pokemon ในตำนานเกิดอยู่แถวแถวพวกเรานี่แหละ แต่เราหากันมาหนึ่ง part ก็ยังไม่เจอครับ
อัดเด
ใช่เดี๋ยวหายหาย
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันเกิดอยู่แถวนี้ฮะ
เนี่ยประกาศบอกไง
ขอดูการพัฒนาน้องกะเพราหน่อยฮะว่าไปถึงไหนแล้ว
เบียร์สิบสองครับ
เยสเร็ว
แน่ใจเหรอ
โอเค เร็วครับเร็ว
เฮ้ยเร็วนะเร็วนะเร็วนะ
เร็วเร็วเร็วกว่า
ไม่ไหว
เร็วนะครับเร็วครับ
ผมเล่นตอนแรกอีกนะครับ
จริงดิ
ตอนนี้
ผมได้แค่เลขแปดเองครับ
น้องกะเพราถ้าคิดถึงพี่ขึ้นมาหาบนต้นไม้นะ พี่กำลังสร้างบ้านอยู่
สร้างบ้านต้นไม้เหรอครับ
ครับผม อยู่ตรงที่น้องกะเพราเก็บเวลกับพลอยคิงอะครับ
เอาแซ่ สร้างป้อมปราการ
เฮ้ยตาย
โอเคเดี๋ยวผมจะลดผมต้องหาต้นเชอร์รี่นะฮะ
กำลัง
ต้นเชอร์รี่เอาไปปลูกที่บ้านโอเค
อะไรเกิดหรอโหยไม่แน่ใจเหมือนกันไม่รู้ ว่าตัวอะไร
อืมเรียบร้อย
นะฮะ
นี่ตอนนี้ผมขึ้นมาที่สูงสุดแล้วฮะก็คือพยายามจะหา Pokemon ในตำนานให้ได้ ดูที่จะหาได้ไหมวะ
สู้ๆครับ Pokemon Pokemon ในตำนาน
มันมันก็มันเท่มากนะกะเพราจริงๆบอกให้เท่เท่มากตัวอื่นอ่ะ
สักวันผมต้องได้สักตัวฮะ เอ้ยเดี๋ยวเรา
แล้วตกโอ้โห
<laughs> เห็นพี่ตกต่อหน้าเลย
โอ้เจ็บ
ไป
ซีดเลยครับซีดอันนี้ต้นไม้ต้นนี้นะฮะบ้านพี่เดี๋ยวพี่ปักไฟไว้จะได้รู้ว่าบ้านไหน
อือ โอเคครับ เราจะรู้ได้ไงว่า skill ไหนมัน
พี่เป้ครับ
พี่โบพี่เป้
โจมตีบ้างครับ
เฮ้ยเจอบอล
ชอบทำร้ายตัวเองเหลือเกินนะ
อ๋อบอลแดงบอล
มันจะ
ตกมา
แดง
มีวิธีดูครับ
บ่อยจัง
ดูยังไงครับ
อ้าวสวัสดีน้องซัน
สวัสดี
เย
เฮยโยแมน
พี่
้
อาจารย์ เท่าที่ดู
ดูโดยการ
เอ่อ
กด E ครับ เอาคลิกขวาที่ Pokemon ครับ แล้วดู move อะครับ ว่ามีท่าอะไรบ้าง
อ๋อพอเท่าที่ดูตอนนี้นี่เหมือนผมมี skill เดียวโจมตี
ครับ แล้วคุณน้องกะเพราชอบท่าแบบไหนล่ะครับ
ชอบอลังอลังไงอลังไว้ก่อนเฮ้ย
ถ้า อ่า
yes เหมือน
ท่าหลัง
เหมือนจะมีให้ up skill อะครับใช่ไหม
ใช่ใช่พี่
ใช่ครับมันจะเรียนรู้ท่าใหม่ได้เรื่อยๆครับ
แล้วเรา up ยังไงดีครับ
อยู่อยู่ที่กะเพราอะพอจะเลือกท่าอะไรมาให้ Pokemon คู่ใจของกะเพราอะครับ
โจมตีเป็น
ที่ท่าแบบที่เราชอบ เย่แต่พี่ต้อง
Water Gun ดีกว่า
เฮ้ย Water Gun เลยเหรอ
ชวิง
พี่ไม่ชอบท่าง่ายๆ
วิ่ง
นะครับท่ายากๆนี่ยิ่งดีเลย
เหมือนกันพี่ ชอบท่ายากๆยิ่งดี
ใช่ชอบชอบทายะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออท่ายากมีกี่ท่าพี่
ไม่ใช่
ท่ายากๆนี่ดี
อ่ายกยกตัวอย่าง
ไม่รู้ว่าท่ายากมี
ครับท่ายากๆ
ได้ไหม
กี่ท่า
เฮ้ยเจอเจอเจอกะหรี่ปั๊บพี่เจอตัวกะหรี่ปั๊บครับ
นี่ดี ท่ายากไม่ดีนะ
กะลีปั๊บด้วย
ใช่ที่มัน
คืออะไรวะกะหรี่ปั๊บ
งงอยู่เหมือนกัน
นี่ไงที่มันร้องเพลงแล้วหลับไงที่มันเนี่ยเขาตั้งชื่อว่ากะหรี่ปั๊บไง
อ๋อ
ไอ้กะหรี่ปั๊บอ่ะ
ตัวอะไรวะ
อ๋อ
กะหรี่ปั๊บนั่นของกินไม่ใช่เหรอพี่
จำไม่ได้
ไอ้ที่เขาที่มันร้องเพลงแล้วหลับอ่ะพี่
ปูปูปูอะปูลินปูลินอะไรสักอย่าง
โคเบอรี่อ่ะ
ปุ
ปะ
โคเบอรี่อ่ะ
ริปุริปุริเออ
อ๋อปุริปุริ
โบรี่
แต่เขาเขาตั้งชื่อว่ากะหรี่ปั๊บ
เออ
อ๋อ
ทำไมวะขอขอความหมายนิดนึง
ทำไมต้องกะลี
เอองงงงงเนี่ยแหละ
ชื่อกะหรี่ปั๊บ
โอ้ยยี่สิบเจ็ดเลยไม่ไหวโอเค
เดี๋ยวจะทำเป็นเป็นน้ำพุลาวาไว้นะฮะแถวแถวบ้านพี่จะได้รู้ว่าตรงนี้บ้านพี่นะฮะ
โอ้โห
แล้วแล้วคนก็มาโดนแล้วก็ตาย
ไม่ต้องไปโดนสิครับแม่
อืม
โอเคเราจะจับ
ได้สู้แล้วได้สู้แล้วเยอะนี้
หาจับลิซ่า
แล้วผมอยากรู้ว่ามันอุ่นไหมอ่ะพี่
โอ้ยรู้มันอุ่นไหมก็ลองดูนะฮะ
วอเตอร์กันอยู่ไหนอะ
แล้วก็จะมีชีวิตจบแบบพี่ครับ
โอเคเราจะหาสลาเมนเดอร์ให้กะเพราด้วยถ้าบินเจอนะครับผม
สลามไม่ได้ในตัวอะไรเหรอครับ
ตัวที่พี่บินอยู่เนี่ย
อะเด
ตัวร่างแรก
คนเราอ่ะเห็นไฟอ่ะเราต้องวิ่งเข้าไปชนใช่ป่ะพี่
ใช่ครับคนเราต้องสู้กับความร้อนครับก็
อะไร
สู้
แย่แล้วครับไม่ใช่แล้ว
แล้ว
สู้ความร้อนด้วย
เออ
นั่นไงชัดเลย
พี่เป้ทำให้น้องดูบ่อยน้องก็ทำตามเนี่ยพี่รู้ว่าพี่ผิดด้วย
นี่พี่เบียนตัวอย่างนี้ไม่ดีใช่ไหมครับ
ฮะ เออ
ตายแก
หาแล้วไง นี่ฉันผิดใช่ไหมเนี่ย
เอาแล้ว
ฉันผิดใช่ไหม
โอเคเสียงพี่ก็เริ่มกลับมา
พี่รู้เปล่าไฟไหม้แล้วเนี่ย
ไฟไหม้เฮ้ยแล้วใครมันเอาลาวามาเทอะครับ
ไฟไหม้บ้านเหรอ
พี่เองครับ
อาจจะ
เจอ
ไหม้ต้นไม้หมดแล้ว
ไหนไม่เห็นไหมเลย
ไหม้ต้นไม้อยู่ครับกำลังไหม้เลย
ผมเพิ่งดับไปเมื่อกี้อะ
อ๋อเหรออ๋องั้นงั้นงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวถอนต้นไม้ต้นนี้ทิ้งไปก่อน
เมื่อกี้กำลังไหม้เลย
อ๋อ
พี่เป้ผมรู้วิธีถอนป่าทำไงพี่เป้รู้แล้ว
ทำไงครับ
ทำไงครับ flint and steel
เอาละวาม ทีในป่า
อ๋อ
โอ้โห คุณกรุงครับ
เอ
ระวังกรมป่าไม้เขามาจับนะครับ
อไม่ต้องมานั่ง
กลมป่าไม้
พี่ไม่ต้องมา ไม่ใช่ไม่ต้องมานั่งตัดต้นไม้เองเลยนะเว้ย สบาย
โอ้ใครเผาเนี่ย
ใครสั่งใครสอนวิธีนี้ให้เจ้าบอกข้ามาเดี๋ยวนี้
เผาต้นไม้ ใครเผาต้นไม้บอกหน่อย
ใครสั่งใครสอนวิธีนี้วะอย่าให้รู้นะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไอพี่ไม่ต้องมานั่งเปลืองแรงเลยนะครับ
พี่ว่ามันไม่น่าจะดีนะครับ
ไม่เปลืองเลยไม่เปลืองเลยเจอแล้วอื้อ
เดี๋ยวพี่เริ่มพี่เริ่มทำการบิวบ้านต้นไม้ตัวเองแล้วฮะ
โอเค โอเคเราจะเอาไอ้ไอ้แท่งๆเนี่ยเขาเรียกว่าไอ้แท่งอะไรสักอย่างเนี่ยเอากลับบ้านกันนะฮะ
แห้งอะไรครับสงสัยฮะ
อีโยเฮ
แท่งอินโยเฮ
อีกแล้วอย่าลงแล้วครับ
บับเบิ้ลนี่แรง
เอ้ยแต่น้องๆเขาชอบกันนะคลิปซอมบี้ตามชื่อคลิปเลย
ฮะ อะไรมีอะไรเหรอ
อืม
มีอะไรว่ามา
บับเบิ้ลไป อืม
ขอ
ซันนี่
ชนะ
iron สองอัน
ขอ iron สองอันหน่อยค่ะ นี่น้องแมมบอก ขอหน่อยค่ะ
ขอเลยค่ะ
ขอหน่อยค่ะขอหน่อยค่ะ
น่ากลัว
ขอเลยค่ะ
ขอเลยค่ะทำไมต้องฆ่าอย่างนั้นวะ
ขอหน่อยค่ะ
ก็ถามพี่เป้สิ
น้องแมมสวัสดีค่ะ
เฮ้ย โอ้ยอื้อหือแมว
น้องแมมบอกหนูไม่ได้มีเสียงแบบนี้ค่ะ อย่าให้หนูพูดโอ๊ยไฟไหม้เอ้ยไฟไหม้บ้าน
<laughs> นั่นไง ไม่บ้านเอากรรม
ใครเผาอ่ะ
เฮ้ยนี่มัน
เอ้ยไฟไหม้ช่วยด้วย
ตัวอะไรวะ
ช่วยไม่ได้
อ้าว
ผมเจอตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะครับ
ไฟไหม้ก็ตาย จะตัวยังไงกะเพราตัวยังไง
พี่ลาลาลาบ้านพี่ได้เลย
ตัวมัน ตัวมันสีน้ำตาลตัวใหญ่ๆอ่ะ
ไฟไหม้บ้าน
ลาบ้านพี่ได้เลย
อ่ะ
ตัวมัน
แล้ว
ไฟไหม้บ้าน
เหมือน
ช่วยด้วย
กระต่าย
เหมือนกระต่าย
พินเซอร์
เฮ้ย พินเซอร์
ตัวอะไร
ไฟไหม้ไฟไหม้ เฮ้ยไฟไหม้บ้าน เชี่ยบนกรุงไฟไหม้บ้านพี่อ่ะ
กำ
ช่วยด้วย
บับเบิ้ลไป
ช่วยไงอะพี่
เชี่ย
โน
เฮ้ยมันไหม้ไหมหายไปเป็นตอเลยอ่ะ
พี่จะให้
เชี
ให้
security ช่วยไหม
่ย
ตา
มา
พี่เก้มาอยู่ผมมา
มองดาวเต็มฟ้า
โจมตีไป
บนต้นไม้
อาจจะห่างไกล
ขออนุญาตนะฮะขออนุญาตขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาต
ขออนุญาตนะฮะ
อย่า
ทำไมครับ
อย่า
เฮ้ยจะตายแล้วอ่ะ
ขออนุญาตนะฮะ
อย่าผมรู้ว่าพี่จะทำอะไร
ลัน
ขออนุญาตครับ
จะ อืมต้องสู้สินะ
แค่นี้ต้อง game mode game mode สร้างบ้านเลยพี่
<laughs> เกมผมสามารถเหรอ
ไม่ใช่ คือถ้าสมมติว่าปล่อยให้ไฟลามอะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมฮะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
มันจะไหม้ทั้งป่านี้แล้วเซิร์ฟมันจะดับครับแล้วมันจะเปิดไม่ได้อีกเลยครับ
อ๋อ โอเคอันเงิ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 นดับเลยครับ
<laughs> อ่ะขอขออนุญาตนะครับคือเคยมีประสบการณ์แบบนี้มาแล้วฮะ ทั้งทั้งป่าครับ
โห
เฮ้ยโคตรเท่อะดูดิ
ผมเคยโดนแล้ว
โอเคครับอันนี้โอเคครับเราแก้ปัญหาเรียบร้อยครับ
โคตรเท่อะ น้องๆเห็นผมไหมครับเห็นไหมดู
โอเคครับน้องเบียร์เรียบร้อยแล้วฮะโอเคแล้วฮะ
ดูซ้ายซ้าย
เบียร์เบียร์ไม่ต้องกบลาวาเบียร์ไม่ต้องกบลาวาไว้อย่างงี้แหละ
อ๋อ วาง
นี่ยังวะอีกเหรอพี่
วางได้ด้วย
ไว้ไว้งั้นแหละอนุสรณ์สถานนะอนุสรณ์สถานนะ
เออเรา
เดี๋ยวมันก็ไหม้อีกอะนะ
เออเราสถานว่ามันจะไหม้เพราะไอ้เหี้ยนั่น
มันไม่ไหม้แล้วครับพี่มีประสบการณ์ที่ดีกับมันมาแล้วฮะ
มันไม่ไหม้นะฮะมันไม่ไหม้ใช่ไหมพี่
ตีกันเองในลาวาเนี่ยนะ
ประสบการณ์คน
มันไม่ไหม้แต่มันไหม้ไปแล้ว
ถามถามว่าประเทศไทยร้อนไหมบอกเลยว่าไม่นะฮะ
ไม่ไม่ไม่เหลือ
ไม่หัว
ไม่ไม่
นะ
คุณเนี่ย
ไม่
ว่าแล้วพี่จะบอกแบบนี้
อาจจะ
เออ ดีนะบ้านพี่ยังไม่ไหม้อ่ะโหถ้าไหม้ขึ้นไปถึงบ้านนะทั้งป่าบอกเลย
อะเด
ลัตตาต้า
บ้านกูใครอย่าแตะ
ลัตตาต้าจะไปไหนวะขอสู้หน่อยลัตตาต้า
โอ้โหสู้กับเบล
ลัตตาต้า
โอเคครับ ขออนุญาตนะครับตอนนี้ตอนนี้ปิด
อืม
Game mode แล้วนะฮะโทษนะครับเมื่อกี้
อือหือ
ลัตตาต้าเฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้
Pokemon เกิดอีกแล้ว
อือหือเราเ
เฮ้
มันเกิด
ลือกผิดแล้ว
ย
อยู่แล้วแต่ไม่รู้มันอยู่ไหนไง
วิ่ง เอออ่า
นี่เอ อตัดต้าตัดต้า
หืม อะไรอ่ะ ปูเหรอ
มีการเพิ่มเลือดให้กับ
อะไร
player บ้างไหมครับ
อ๋อใช่ปู
ตอนนี้เลือดใกล้ตายแล้ว
ต้องกินอาหารครับงำงำ
เอ้าได้เอ็มบอลเอ็มบอล
อ้าวเอาแล
เย้
ว
เอาแล้ว
้
เอาแล้ว
ข้าได้เอ็มบอล
เอ็มบอลนี่คืออะไรฮะ
สามารถจับ Pokemon ติดร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ my
ในลูก
ใช่
god
เดียว
บอสเลยว่า
ปลา ปลาใส่หน้าตัวแล้วก็ติดเลยฮะ
โห
อีเดี๋ยวจับตำนานจับตำนานพี่เป้จับตำนานครับ
เอาไปจับตำนานครับเอาไปจับตำนาน
เออจับตำจับตำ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 ไม่นานไม่ได้
แล้วพี่เคยเจอแบบเอ่อ Pokemon ในตำนานแล้วจับไม่ติดบ้างไหม
ไม่พี่เคยไม่เคยฮะพี่จับคลิปที่แล้วจับลูกเดียวติดเลย
โอ้โห
วดคุงเขา ฟ้าประทานนะฮะ
สาประทาน เฮ้ยนี่มัน
แม่งโกงอะชัดอะ
น้อง น้องในคลิปน้องในคลิป
ฟ้าฟ้า
โห
น้องใน
เขาอยากได้
เลื่อนระดับแล้ว ตัวนี้
น้องในคลิปก็ถามว่าพี่โบ๊ททำยังไงว่าจับด้วยเอ็มบอลลูกเดียว
จับจับไม่ได้เอ็มบอลด้วยอัลตาบอลนะอันนั้นอะ
อุลตร้าบอล
เก่งเกิน
แม่งโหดเกิน
แล้วลองไปจับกับปลานะเสียลูกเกือบหมดจับ
เฮ้ย
จับปลาแม่งสิบลูกไม่ติดเลย
ไม่ได้
<laughs>
มีปัญหาเกี่ยวกับการจับปลาหรือไม่
บับเบิ้ล ธรรมดา
บอสเต็มเลยอ้ามเดี๋ยวไปช่วย
บอสเต็มเลย
ตัดไม้อยู่
คือ Pokemon ในตำนานเกิดเราก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วพี่เนาะ jungle
ใช่ครับ
อืมเรียบร้อย
บ้านต้นไม้พี่ขอพักโปรเจกต์ไว้ก่อนแล้วนะฮะ ไปจับ Pokemon ต่อดีกว่า
อันนี้อะไรเนี่ย
เขีย
ไม่รู้โปรเจกต์ผมต้องใส่ทับบ้านต้นไม้
อีโอเฮ ผมเอาเล่นครั้งแรกเป็นไงเริ่มติดใจเฮ้ยโอ้โหบอสสองตัวโออีโอเอ
เจอต เจอได้เหรอครับ
รับเออ
อะไรกิฟวันโอเค
เออเอาสิ
เฮ้ยมาป่วนบ้านเบียร์
อะไรอะ
No no พี่แป้ง
cancel
<laughs> เล่น
อะไร
ไหนนะแปะแปะคืนแปะคืน
คืออะไรวะเอาไม่ได้จะสู้กรรม
ปึ๊บโอเค
เอากำ
วิ่งมาวิ่งมาด้วยรองเท้าความเร็วสูง
มิวโอเคใช้พิธา
ไอ้พวกที่มีรองเท้านะไม่สงสารผมที่มีรองเท้ามั่งเลย
อืม แล้วตีมันก็แพ้
แก๊งแว้นแก๊งแว้นใครใครอยู่กับพี่จะมีรองเท้าแว้นทุกคนนะ
ถ้าผมไม่อยู่อ่ะ เพราะผมไม่มี
พี่จะทำรองเท้าแว้นให้ทุกคนใส่ฮะ เท้าแว้นแว้นแว้น
โกเดเปิ้ลนะ
ทาแวน เฮ้ย ผมยังไม่มีเลยนะทาแวน
เนี่ยเดี๋ยวผมไปหารองเท้าแว้นให้งั้น
โอ้โห ขอบคุณมากครับ ตีสู้
ครับไง
อืม
ฮาแวน
วันนี้ออกล่าสัตว์ในป่าครับหิวครับหาอะไรกินหน่อย
โอ้ยได้เหล็กครับอุ้ยอ้ามเม
เออฆ่ากูเถอะ <laughs> มึงฆ่ากูเถอะ
เม
คุณน้องกะเพรารู้สึกเจอความยากลำบากครับแต่ว่าถ้าคุณน้องกะเพราเล่นไปเรื่อยๆจนได้ Pokemon สักตัวที่เวลเยอะๆมาแล้วจะสบายมากบอกเลย
อ๋อ
เดี๋ยวน้องเบียร์ครับน้องเบียร์ช่วยทำเครื่องอ่าเครื่อง trade ให้พี่หน่อยได้ไหมครับ
จะทำนะฮะแต่ว่าไม่รู้ครับไง
เชื่อ เออ
มีครับมันมีกดกดจีดูวิธีครับครับ
เมื่อไหร่มันจะตายวะ
มันไม่มีให้ผมมาสิผมไม่ได้ลง
เช
งั้นหาอลูมิเนียมเพจมาเยอะๆเลยฮะเดี๋ยวพี่ทำให้
ตายสักทีเถอะอืม
อ๋อมีอยู่เยอะละ มีอยู่สี่สิบห้าอันฮะ
เมื่อไหร่สู้เสร็จวันนี้เฮ้ย
เอาใส่กล่องใส่กล่องส่วนรวมไว้เลยฮะเดี๋ยวพี่จัดการให้ครับ
เอาเหล็ก เอ้าตายใช่ไหมมาสู้กัน
อืม
แล้วผมมาได้ไหมอ่ะ
ตีโอ้โห
ชึบเรียบร้อย
ตีลดทีละหนึ่ง
ตอนนี้เจอเกาะรูปร่างประหลาดครับ จะเข้าไปสำรวจแล้ว
ตายเธอ
กำลังเข้าไปสำรวจแล้ว
เอาดิเอาดิเอาดิ
นะครับ ตอนนี้ขอเรียกไฟก้อนออกมานะฮะ ทำการบินข้ามเกาะกันเลย
โอ้โห
Let's go
สามารถขี่ Pokemon แล้วบินได้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
ชายบินได้เออจะบางตัวนะ
แล้วเดี๋ยวพอเรามี Pokemon บินได้เราก็มาบินกันสนุกสนาน
ไปเถอะเสียเวลา อืม
อะไรอะลิงไฟเหรอ เจอลิงไฟแล้ว ไม่เจอบ่อยจังวะ ฉันเบื่อหน้านายแล้วนะ
เฮ้ย อื้อหือต้องฆ่าให้ตายเออตี
สู้ตายฮะ
เฮ้ย เจอร่องเขาเหมือนเหมือนโดนระเบิดอะแม่งน่าอยู่มาก ถ้าทำเป็นบ้านนี่โคตรเท่เลย
เจอ เทมาก
มันเป็นเหมือนระเบิดเข้าไปในร่องเขาเดี๋ยวพี่พาไปดู
เชี่ย
น่าน่าสร้างบ้านอยู่แถวนี้วะ
อ๋อ skill ที่เราเอาไปแล้วนี่ต้องหากดตัว
เดี๋ยวนะ
E ดูใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ความแรงเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
โอเคเราอัพไปหลาย skill ละ
เออเอาดิมิวมิวผมจะตายฮะ
บิน บินบิน
อือ
บิน
คือกูเล่นไม่เป็นนะขอโทษ ได้เลขมาเวลต้องสี่ชิ้นแน่
วิ่งไปไหนของมันวะจะ
อีโยเฮ อีโยเฮ
เสียงพี่ไม่กระตุกใช่ไหมครับ
ไม่กระตุกครับไม่กระตุก
ไม่ครับพี่
ไม่กระตุกเลยครับ
เจอ Forest Temple อะครับ
จะหมดแล้ว
So what's up what's up ใจว่าไงเจ้าต้นหญ้าสวัสดีมาคุยกับข้าไหม
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะแดงแดง แดงแดง เดี๋ยวก่อน อันนี้มัน Pokemon Center นี่หว่าใช่ป่าวะ
What the
ลงจอดที่ ลงจอดที่บนหลังคาครับ
Bubble จะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปก้อนกลับมา ไปก้อนกลับมาไปก้อนกลับมาสิโอเค
เออจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
แบบตาเขาไม่อยากทำเจ้านะดากอนเลส จบแม่ง เราหนีมันก็ไม่ให้เราหนีพี่
Dragon Rage มันสี่สิบ damage นะฮะ ตายไปเลยนะฮะ
โอ้ my god
ทีเดียวก็ตายแล้ว
เกิดอะไรขึ้นข้างใต้นี้เนี่ย
เมื่อไหร่มึงจะตายอือ
ที เอ็ม
มอน Center แบบ โอ้ยคุงพี่เจอ Pokemon Center ได้สร้างด้วยอิฐ moss stone อ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ฮึด
แปลกประหลาดมากเลยอ่ะ
อะเด
เฮ้ยนี่มันนี่มันของแปลกอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองพังกระจกเข้าไป
ของแปลกน่ากินไหม
ของแปลก
ขอโทษนะครับ
<laughs> ขอโทษด้วยนะ
อันนั้นเป็นคลิปแรกๆที่ผมอัดกับพี่บอลเล่นเจอ Pokemon อันนั้นอะ
พังกระจกเข้าไปแล้วครับ เฮ้ยมันเหมือนเป็น Pokemon ล้าง
อือ
Pokemon Center ร้างอ่ะอุ้ยสวยมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวสำรวจแป๊บนึง
โอ้ยชนะ ฮัช
มันเป็นไอ้นั่นอะพี่
อะไรวะอีโว
เขาเรียกว่าอะไร
อีบุย
เฮ้ยแล้ว
ที่มันจะมีกับดัก
ล่างด้วยเอ้ยมีมีชั้นล่างด้วย
มันชื่อว่าอีบุย
เฮ้ยกูยึดเป็นบ้านเลยได้ไหมเนี่ย
อีบุย
เป็น Pokemon เซ็นเตอร์เหรอ
อย่า มันจะหลอนนะผมบอกไว้ก่อนหลอนมากที่นั่น
เฮ้ยผมว่าตำนานเกิดแล้ว
ผมว่ามันหลอนว่ะพี่ว่ามันหลอนมากเลย
พี่เป้พี่พี่ครับมันประกาศถึงพี่เป้พี่
หลอนจริง
Pokemon เกิดตำนานเกิดประกาศถึงพี่ไหมถึงไหม่
ใช ผมว่าผมไม่อยู่ตรงนี้แล้ว ผมออกแล้วไม่อยู่แล้วที่มันหลอนอะ
ไม่ใช่
หลอนยังไงอะครับ
ไม่ใช่
มันเดี๋ยวผมพามาดูแล้วกันเดี๋ยวรอมี
มันเป็นเหมือนล้างๆนะครับ
Pokemon บินได้เดี๋ยวผมพาไป
โอ้โห
เออมันเหมือนแบบถูกทิ้งให้ร้างไปแล้วอะไรเงี้ยดูไม่น่าอยู่เลย
เหมือนแบบ
โอเค
มีคนตายอยู่ในนั้นน่ะ
อาจจะมีพลังงาน
อันนั้นก็หนังผีไปครับแหมกูวิ่งหนีอยู่เนี่ย
<laughs>
พี่เป้กลัวผีอยู่นี่นา
มันจะมีพลังงานบางอย่างครับเป็นไปได้
มันมีอะไรบางอย่างอยู่ในน้ำ
นะออกไปเลย
จากน้ำฮะ
ใจเย็นผมแค่ออกเข้าใหม่เพราะมันแหลกเกิน
ทอสวิปเหรออ๋อดิเฟน
น้องสันนะที่เล่นเทเรียกับเรานะฮะตอนนี้เราก็ไม่ไปเล่นเทเรียนะกับน้องเขาเลยนะครับ
นี่คือดิเฟน
อ้ำอยู่ไหนวะอ้ำแม่งเงียบอีกแล้วดูเนี่ยโคตรเงียบเลย
เขาจะ
อ้ำไม่เคยพูด
น้องอ้ำเขาเป็นหนุ่มขี้อายครับ
หนุ่มขี้อาย
ไอ้ไม่ใช่พี่
ขี้อาย
มูฟ
เจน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 
โอ
ไม่
้
อุ้ยไม่นะ
เป็นไรครับเป็นไร
ไม่ที่บ้านเล็กไม่ใช่แล้ว
เป็นไร
พี่เป้บ้านไฟไหม้ครับแหม่มจุดไฟเผา
พี่เป้บ้าน
สะดุด
บ้านตัวเองครับ
ไฟไหม้
แคคตัส ตายครับ
เป้บ้าไฟไหม้พอเป้บ้าไฟไหม้
อ๋อสเตตัส
กระบองเพชรอะฮะ ชีวิตเศร้าอะไรไฟไหม้อะครับโอ้ยไฟ
บ้านที่ไฟไหม้
ผมผมไป security ไม่ทันหรอกนะ
อืมแล้ว
จะบอกว่าพี่เป้เปิด Game mode
กูจะบ้าตายนี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
บิน
ขออนุญาตนะครับดับไฟอย่างเดียวฮะดับไฟอย่างเดียวฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไหม้หมดป่าครับ
เดอะไฟ อ่าแล้ว skill ที่เราเอาไปแล้วมันอยู่ไหนอะครับ
ผมอยากได้ ขอจับเลยแล้วกันไม่สนละ
เมื่อกี้ที่เราอัพก็จะอยู่อยู่ในอยู่ในท่าของ Pokemon ตอนที่กะเพราสู้ครับไอ้อันเก่าก็จะโดนลบทิ้งไป
อ๋อโยนลบทิ้ง
ถ้ามีถ้ามีท่าครบนะ มีมีทั้งหมดสี่
ก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกไหมว่าเราจะเอาไหมครับ
โยนไม่เป็นนะครับ
ทำไมไฟมันไหม้อีกแล้วอะครับไม่เข้าใจครับ
โยนทิ้งก็คลิกตรงท่าล่างสุดอะกะเพรามันจะนี่
ผมเผาเอง
พี่เป้
เฮ
อย่าเลย
อาจจะมีพลัง้งานบางอย่างก็เป็นไปได้
ยตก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 
ใช่ โยนทิ้ง
พี่ว่ามันต้องมีคนคนจ้องทำลายพี่แน่โอ้แล้วกูจะลงมาทำไมเนี่ย
โยนทิ้ง โยนทิ้ง โยนยังไงวะ
ผมเองฮะไม่ใช่ละ
มันต้องมีคนจ้องทำลายพี่อยู่แน่ๆเลย
จะ
เขาบอกว่าผมไม่ไม่ใช่
<laughs> ทำไมคิดงั้นนะครับ
พี่ไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นตอนนี้
<laughs>
อันตรายมากๆครับการสร้างบ้านอยู่แถวนี้ฮะ
โอ้โหแค่นั้นเลยเหรอครับ
ทำไมทำไมบ้านมันรกกว่าเดิมวะพี่
จะอืม
พี่ว่าเดี๋ยวพี่พาโบ๊ทไปดูตรงนี้พี่บอกเดี๋ยวมันน่าอยู่นะ
สรุปมันได้อยู่หรือมันน่ากลัวครับ
มาแล้วมาแล้วยู
แต่ถ้าอยู่หลายๆคน
บ้านกูใคร
ดีลิท
แล้วไม่น่ากลัวนะ
อย่าแตะ
โอ้โหตัวเบลเลอร์เลย
นี่ตัวนี้นี่ตัวนี้ใหญ่กว่าพี่ให้ดู
อ๋อ
ครับครับเขาครับ
แอดคิกอ๋อแอดคิก
ครับเขา Pokemon ของเจ้า
นี่ตูมกลมๆ
ไอเทมพาเน็ตดับ
เฮ้ยตรงเวลมิวนี่หว่าลืมโอ้ขอโทษครับ
ตัวนี้มันจะพัฒนาเป็นมังกรได้นะครับ
ใช่เหรอครับโอ้โห
ตัวเนี้ย
เนี่ยมังกรตะบินไม่ได้นะ
ใช่ครับตอน ตอนนี้มันยังเป็นน้องเต่า
นี่นี่นี่ผมมาคู่ใจพี่นี่
ไฟอะครับเดี๋ยวไฟ
ไม่เป็นไรเกรงใจ
อ๋อ
โอ้โหตัวใหญ่ยังเลย
ดูหน้าด้วย
พี่เป้พี่เป้ครับผมอยากไฟกับพี่ครับ
ดูหน้ามันด้วย
<laughs> มีคนท้าไฟนะครับ
ใครเมื่อกี้เสียงใครครับ
ผมครับสันครับ
นี่ครับกะเพราดูหน้ากะเพราดูหน้ามันกะเพรา
ซันมาเลยฮะ
เห็นแล้วฮะ
ไม่สบอารมณ์นะ
สับวงสปาวครับ
ไม่สบอารมณ์
ได้ครับ
ใครสร้าง
นะ
เดี๋ยวตกไปตายครับ
บ้านอยู่บนนั้นนะฮะโคตรรกเลย
น่ากลัวมาก
อ้ำอ้ำ
ตกแล้วลาก่อน
อ้ำเขามาครับ
อ้าวไม่ตาย
<laughs> เฮ้ยผมลบ skill ไม่เป็นนะครับ
skill เวลากะเพรากดกดกะเพรากดใช่ป่ะมันจะมีว่า
เย้ได้แล้ว
อ่าโอเคจะไฟใช่
อยาก
Pokemon skill อันใหม่อ่ะ
ไหมครับเดี๋ยวพี่หยิบ Pokemon แป๊บนึงครับ
โอเคเรามาเริ่มสร้างบ้านกันดีกว่าครับโอเคเดี๋ยวพี่สร้างบ้านของพี่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยแล้วกัน
เฮ้ยพี่มิว
เอ้า
Pokemon พี่กากาทุกตัวครับ
พี่มิว พี่โบทเจอมิวพี่โบทเจอมิวมิว
ไหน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 
ไหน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 
มิว มิว
ไหน
ไหนไหน
มิวไหนกันวะ
ไหน
ไหน
มิวมิว
ตรงไหน
มิวไหนวะ
นี่ไหน
มึงอยู่
มิวอยู่ x
วะ
ไหน
ร้อยเจ็ดสิบกว่าพี่ร้อยเจ็ดสิบกว่า
เอ๊ะ
Z อยู่สามร้อยสามสิบแล้ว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 
รีบไป
ร้อยเจ็ดสิบกว่าเหรอ
คือต่อหน้าผมจะฟาดมันแล้วไม่งั้นผมฆ่ามันแน่
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
อย่า ไม่ไหวแล้วนะมิว
เฮ้ยใจเย็นเอาไปเรียกงัวได้เฮ้ยเอาไปแลกงัวได้เบียร์
มิวจะกด R แล้วนะมิวกด R แล้วนะ
ใจเย็น
ร้อยเจ็ดสิบกว่า
ได้สามสิบ
สามร้อยสามสิบ Z อะ
มาแล้วกำลังไปแล้ว
อาจจะ
มาเร็วมาเร็ว
ไปสู้อะไรอีกหมา
ร้อยสาม
พอดีว่ากำลังเดินหา อะไรเล่นอยู่
เฮ้ยเสียเวลา
เอาละครับตอนนี้เราเจอพลังงานบางอย่างแล้วครับ
หลุดกันครับจบ
ระวังแหลกนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักมันจะหลุดหมดทั้งเซิร์ฟนะฮะ
กรรม
เท่าไหร่นะเบียร์
X ลบร้อยแปดสิบสองฮะ
X ร้อยแปดสิบสอง
ส่วน Z ลบสามร้อยกว่ามันปีนขึ้นข้างบนทำไม
X ลบเหรอลบเหรอ
เอ้ยบวก
ลบล บวก
บวกฮะบวกกูผิด
เชื่อ
X บวกร้อยแปดห้าแล้วตอนนี้ตอนนี้ Z ก็
ร้อย ร้อยแปดห้านะ
เชื่อ
สามร้อยสี่สิบสี่ฮะสามร้อยสี่สิบสี่ Z
ร้อยแปดห้าโอเคครับ
ไม่ต้องครับพี่ได้ละ
โอ้โห
เอา
จับละ
ให้พวกกูมาทำ
ด้วยอันเตอร์บอลอันเตอร์บอลฮะ เสร็จแล้ว
ไหนไหนอะ อยู่ไหนอะกลับได้ยัง
จับแล้วฮะจับเรียบร้อยแล้ว
มิวนี่ในตำนานมาครับ
ทำไม
ตำนานฮะ
ทำ
โอ้ my god
ทำไมของอ้ำได้
ก็ไอที่เขาประกาศกันนะฮะนั่นแหละได้ละ
อะไรอะ
ประกาศอยู่ได้รำคาญ
เก่งกันจังเลยแฮะ
จับแม่งเลยฮะ
ประกาศเนี้ยประกาศ
อยู่ได้รำคาญจับแม่งเลย
เดี๋ยวตอนนี้เราได้มิวทั้งหมด
อะไร
นี่คืออะไร
สองตัวแล้ว
เย้เราจะ mass product มิวกัน
ครับ
เจอกันที่บ้านนะครับ
ครับ
ครับผม
ก่อนโลกนี้
จะ
โอเคครับ
ว้าวซ้าย
โอเค
ตอนนี้ตอนนี้ปาร์ตี้ของเราก็ได้มิวสองตัวแล้วครับ
สรุปว่าเรามาทำอะไรกันเนี่ยพี่พี่เป้
ครับ
น้องเบียร์เขาอดใจไม่ไหวครับจัดการไปเรียบร้อยแล้วครับ
ไม่รอเลย
ไหนเอาไม้ยนโฉมหน่อยดิ
เฮ้ยลบ skill
เอามาโยนลงลาวานี้เบียร์
เนี่ยฮะพี่พี่กะเพรา
นี
ครับผม
่ มิวเว้ยมิว
เนี่ยฮะเนี่ยฮะ
เฮ้ยเราไม่ได้เราความเครื่องผลิตมิวทัวร์นี่มา
เนี่ยนะมิว
นี่แหละมิว Pokemon ในตำ
นิว
โ
นาน
แล้วนี่คือมิว
ห
เนี่ยละมิว
หน้าตาดีนะหน้าตาดี
เออ น่าใช่น่ารักดีครับ
หน้าตาดีเนาะ
มันบินได้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ฮะลอยตัวนี่พี่โบตัวเล็กกว่า
นี่ดูมิวผมนี่ดูมิวผม ดูมิวผม
เล็กอ่ะน่ารักว่ะเยอะ
เออจะมีตัวเล็กกับตัวใหญ่ดีวะ
เล็กตัวเล็กน่ารักว่ะตัวเล็กน่ารักว่ะจับมันเลย
เฮ้ยเวลห้าสิบเหมือนกันเราเอามาสู้เนี่ยอยากเห็น
มันจะแบ่งขนาดไปตาม
ไม่เอาฮะ
โชคครับ
แต่ว่ายังไงผมก็ไม่อยากใช้หรอกนะเปลี่ยนไว้เถอะ
มาพี่เป้ไหนแล้วเราจะไพ่กันเนี่ย
เนี่ยเมื่อกี้ผมไปล่าตัวเนี้ยมา ผมก็จะล่าแค่ตัวนี้นะแต่ไม่มี
ได้ครับ
ด้วย จะล่าแค่แมงปอแต่
ไอ้แมลงปอ
แต่ละคน
เสือกได้มิว
พี่เป้มา
ขอเก็บเวลไอ
รอนานแล้ว
แล้วเชื่อ
ตัวนี้ให้เวลให้พัฒนาเป็นมังกรก่อน
เจอไม่ดี
มังกร
โอเคเดี๋ยวพี่เลือกมุมสร้างบ้านด้วยนะฮะโอเคมุมนี้ก็ได้ครับ
เดี๋ยวก่อนใครเอาหินอะไรมาวางไว้ตรงนี้วะเนี่ยชาบูชาบู ชาบู
อืมสู้กันเอง
เจอบูเจอบูชิ
ถ้าพี่ไปเวลผมก็ไปสร้างบ้านต่อ
Pokemon ไม่ใช่ละ
โอเค Pokemon ไม่
บ้านตูใครจะแตะ
ไม่มีประกาศแล้วสบายใจหน่อย
เชีย
โปเกบอล
สบายใจ
สร้างบ้านต่อสร้าง
status
สบายใจ
ไปไหม
ฉันคือ ฉันคือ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 
อือหือ
อยากเจอ Pokemon ชื่อสีแดงจังเลย
ทำไมพี่
มาล่าเอาของหน่อย
จะอินโยเฮกับมันเหรอครับ
อินเดีย
อ่ะน้องมาม่าต้มหลุดไปฮะกลับมาแล้ว
เอ
จะไฟอืม
กะเพราเวลเท่าไหร่แล้วอะ
สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดแล้ว
เก็บเวลเร็วนะเนี่ย
แน่ใจเหรอ
โอ้ย
กะเพราอยากเห็นผมว่ากะเพราไก่ล่างมาตอนประมาณเวลยี่สิบสี่ยี่สิบแปดอะ
โอ้โห ยี่สิบสี่ยี่สิบแปดอีกตั้งนานนะครับ
เวลากลายร่างแล้วอย่าไปกดอะไรนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหยุดการกลายร่าง
ไก่ไก่ล่าง
เอาใช่เหรอ
บับเบิ้ลบ
ไม่ไม่น่าจะเหมือนผมเมื่อก่อนครับ
ีม
เอ้า
งง
ไอ้ซันงง
เอ้า เฮ้ยถ้างั้นผมจะกลายร่างหลายรอบมากเลยนะ
ไม่เป็นไรครับการไม่กลายร่างให้ Pokemon จะทำให้ Pokemon ตัวนั้นได้ท่าเร็วขึ้นครับ
แต่โหท่าผมก็ใช้ไม่เป็นเพราะว่า
อ่า
ลบ skill เก่าไม่เป็น
กดทับไปเลยครับเลือกแล้วก็กดทับเลย
ก็ กดทับใส่ skill ทับไปเลย
แล้ว skill ใหม่มันอยู่ตรงไหนอะ
พี่ พี่เจอปูเสฉวนแบบของแท้บทคุงเป็นปูเสฉวนจริงๆ
ปูนากาเกตัวใหญ่ก็ไม่มีใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ครับ
เอา
คุณทำผ่านแล้ว
ก็ปูเชฉวนไง
คุณไม่ได้ไปต่อ
คุณไม่ได้ไปต่อ
เติมบีชับครับสวัสดีบีชับ
บิชอป
เอาเพนกวินทุบมาเนี่ย โจมตีด้วยท่าบับเบิ้ลบี
หัวเปติงตองเลยอ่ะ
ม
ไปแล้วไม่เหลือสมองไอคิวไม่เหลือแล้ว
โอ้ย บับเบิ้ลบีตัวนึง
เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะยังมีท่าออโรราบีมอีกท่าหนึ่ง
ใจเย็นครับ
เฮ้ยมีบีฉับตัวเล็กด้วยอ่ะ
ขบวนการ
เฮ้ย
ห้าส
หาหาหา
ี
บีฉับตัวเล็กน่ารักจุง
หาที่เวล
กลับมาเล่นดีวะ
พี่เป้ครับสนใจนอนบ้านผมไหมครับ
อะอะฮะ
อะไรนะ
ฮะ
ฮะ
ทางบ้านไงทางบ้านไงสนใจ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
นอน
อ๋อโอ
โอเค
บ้านเดียวผมไหมเออ
เค
อืมใช่หรือ
เฮ้ย
อ๋อ
เปล่า
โอ้โหน่ากลัว
อันตรายนะฮะไม่ดีครับ
เฮ้ย เชื่อ
เออพอสนใจเปล่าอยู่เบียร์อะไรเงี้ย
ก็ดีนะครับ
เบียร์ขุดทองอะครับ
เอ อเบียร์ขุดทองนะฮะโอเคกระเพราสนใจอยู่
เออเอองั้นงั้นไม่เป็นไรอะ
<laughs> เริ่มไม่ดีแล้วฮะ
แถวนี้ได้ข่าวว่าเริ่มอันตรายแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรนะผมมีทองเผื่อ
ทำไมเดี๋ยวนี้โป Pokemon มันเริ่มหลอนๆแล้ววะเจอ Pokemon เซ็นเตอร์ก็หลอนแล้วเจออีวากบักอะยืนอยู่นิ่งๆแล้วจ้องหน้าพี่อะ นี่กูไม่อยู่แล้วกูไปละ
พี่ถ้าพี่ถ้า
โอ้โห
ถ้าเจออ้ำอ่ะถ้าเจออ้ำนิ่งๆอ่ะ เหมือนกันอ่ะเหมือนกับเหมือนเหมือนกับอีวากเลย
น่ากลัวกว่าอีก เฮ้ยอะไรคือแร่เหลืองๆวะเดี๋ยวเดี๋ยวขุดดิ
กว่าฮะ แน่นอนว่า
เวลอะไรวะ โอ้โหสามแก้ว
เอา Pokemon มาเดินตามเดี๋ยวอุ่นใจ
เอ๊ะ Pokemon ไปมาไม่ประกาศแล้วแปลว่าใช่
เฮ้ย
ใจ
ทุกตัวด้วย
ไหม อุ่นใจ ไหม
จ้า โอ้ skill เดียวเลย
บิกาจูปิกาจู
ปิกาจู
ไปพี่ตั้งชื่อใหม่
ปิกาจู
กายร่างใช่ไหม
ว่าไง
ถ้ามันขึ้นอะไรนี่เราต้องรอใช่ไหมครับ
เออตกตาย
รอครับรอครับ
เยสกายร่างแล้ว
ตืดตืด
นี่ฮะ ผมมาสอนวิธีการเปลี่ยน
ตืด
กายร่างแล้ว
ชื่อ Pokemon นะฮะ
ตืด
โอ้โห
นี่
สุดยอด
ผมมาสอนวิธี
สุดยอด
การเปลี่ยนชื่อ Pokemon นะฮะโอเคผมมาสอนวิธีการเปลี่ยนชื่อ
กายร่างแล้ว
Pokemon นะฮะ น้องๆแค่กด เออ
อ๋อไปสามหกอ๋อสู้กันอยู่ โอเค
น้องๆแค่กดนี่นะครับตามพี่เลยกด E
กด E และ rename ใช่ไหม
เจอเจอ ไม่มี rename นะ กด E ไม่อันนี้ไม่ใช่ กด E
เฮ้ย Pokemon แม่งเกิดในบ้านลำคาญ
ดูฐานดูฐานะ
ฆ่ามัน
ข้าม
เผาแม่งเลยเผาย่างสดย่างโปเกมอนสด
โอ้โห มีแต่คนนั้นโหดนะครับ
ฆ่ามัน
ย่าง
ครับ
จะย่าง Pokemon สด
เฮ้ยตัวอะไร
พี่เต้มี
จะ
ที เอ็น ที ไหม
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
เอ้ย
อะไรนะครับขอ
อันนั้นบ้านมันจะไปด้วยหรือเปล่าครับ
อีกทีดิ
อืมไม่เป็นไรพี่
เริ่มไม่เริ่มไม่แน่ใจกับวิธีที่คุณจะใช้แล้วครับคุณเบียร์ครับคุณเบียร์ขอขอพิจารณาใหม่ได้ไหมฮะ
รีเพย์นะครับ ที เอ็น ที
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเบียร์ขอขอพิจารณาใหม่ครับคุณเบียร์ครับ
ไม่เอาฮะเอาเลย
โอเค rename Pokemon ชื่อว่า
คือจะมีอาหารอะไรไหม
แมวคง
สักพักเบียร์บอกพี่พี่มี Pokemon เกิดในบ้านพี่จัดการเลยไหมพี่บอกอ๋อจัดการเลยเบียร์สักพักได้ยินเสียงตุ้ม หายไปทั้งบ้านเลย
rename reset โอเค reset คือไม่ใช่นะ
ไอ้ตะขาบตัวยาวๆนี่หน้าหน้านวดนี่เลยเดี๋ยวนวดซะหน่อย
เฮ้ย
ล็อกสไตล์ตูมเรียบร้อยครับบ๊ายบายครับ
ตัวอะไรในบ้านวะ
โอเค
โอ้โห
มีตัวอะไรอยู่ในบ้าน
เดี๋ยวกลับบ้านได้มาเยอะแล้วโอเค
บับเบิ้ล จ้า เฮ้ยเก่งเว้ย
ไม่เจอ Pokemon ระดับบอสเลยครับ
พี่เป้
เก่งเห
อยู่หน้านี่
มาดู
รอเก่งเหรอ
นะ
พี่เป้ดูนี่ฮะดูนี่ดูนี่พี่เป้มี
เก่งเหรอ
Pokemon ใหม่ตัวใหม่พี่ชื่อไม่คุ้นเลยครับ
ไหนครับชื่ออะไรครับ
ชื่อไม่คุ้นเลยนี่นี่มานี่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 อยู่บ้านอยู่บ้านกะเพรากะเพรามาดูดิชื่อ
อือ
บ้านบ้าน
ไม่คุ้นเลยแล้วก็แหม่ม
ชื่อไม่คุ้นนะครับ
แหม่มสร้างบ้านอะไรของแหม่มเนี่ย
เฮ้ยตายตายใครจะตายก่อน
กะเพราอยู่ไหนอะ
กำลังตีกับตัวอะไรไม่รู้ในบ้านนะครับ
อยู่ในบ้าน
จะแพ้อยู่แล้ว ตี
บางที
ม
มัน
ในบ้านผม
า
อุ้ย จะตายแล้ว
ที เอ็น ที
เออ
จะระเบิด
เออ ใครจะตายก่อนกัน เออ ชนะเว้ย
กะเพรานี่ลุ้นมาก
โอ้ย มันต้องลุ้นงี้แหละ
มา
อันไหนไหนไหน
นี่พาดูนี่ Pokemon ใหม่ไม่มีเคยคุณชื่อเลยพี่เป้อยู่ไหนเป้เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน Pokemon ตัวนี้ผมเพิ่งเพิ่งจับมาได้
ไหนครับเดี๋ยวไปดูสิ
โอเคครับซ้อมโปเกมอนแป๊บ
มามามา
ไหนฮะ
เออ
ฮึดจะ
รักษารักษา Pokemon ซ่อม Pokemon โหพูดเป็นเครื่องจักรเลย
โอเคครับมาเลยครับ
โอเค
เอ้ยเจอจิ้งจอกเก้าหางด้วยเลย
พี่เป้เร็วมารีบมาดู Pokemon
<laughs> มันนารูโตะแล้ว
Pokemon นี่หายากเร็วๆมาดู
ไหนฮะ
ได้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 
เอาพี่เป้ฮะเราต้องดูพร้อมกันครับ นี่นี่นี่
จะดูใกล้ไหมนั่นน่ะ
โอ้โอ้อ้ำโอ้ใจเย็นอ้ำ
เฮ้ย Pokemon ตำนาน
ฮะอีก
ครับ
ตำนานเกิด
แล้วเหรอ
ไหนไหน Pokemon ไหน Pokemon
ไม่ไหวแล้วนะ
ไม่คือมันอยู่แถวนี้ไงมันเลยบอก
อ่ะเดี๋ยวดูครับทุกคนดู ทุกคนดูครับทุกคนดูครับ
ครับผม
ครับ
Pokemon นี้ชื่อไม่คุ้น เฮ้ยเจ้า
เอ
ไอเต่า
ไอ้เต่าเนาะ
้ย
เน่า
โอเคฮะ part
ไปดีกว่า ไปละ
โอ้โหผักลงวาเลย
ไปมาเริ่มไร้สาระไม่ใช่ละ
มิวเกิดอีกแล้วเหรอ
พี่โบ๊ทจัด Pokemon สวยงามกันไหมเออเออน่าสนใจนะ
โอเคก็ part ที่สามสิบแปด
เออ
เอ้ยบ้านน้องแหม่มแม่งสวยว่ะอยู่ด้วยด้วยกัน
ครับไอ้นี่ part สามสิบเก้าก็น้องขอลาไว้เท่านี้เบอร์เบอร์เบอร์ก็อย่าไปต่อกัน part หน้านะครับช่วยกดไลค์ครับ
นี่
subscribe ผมและน้อง Kra Prow ด้วยนะจ๊ะอย่าทิ้งช่องน้อง
ตามนั้นครับ
Kra Prow ไว้ข้างล่างใต้ description นะครับผม บ๊ายบาย see you again today
บ๊ายบาย ฮะ
บายครับฝาก
เย้เหว
เย้
กดไลค์ subscribe กันด้วยนะครับ